สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ APE Talk EP นี้เรามีแขกพิเศษเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผู้ทรงอิทธิพล ผู้นำทางความคิดนอกจากตัวเขาที่ไปรับประสบการณ์อะไรที่ทรงคุณค่ามามหาศาล แล้วก็พาคนไปสู่เป้าหมายของเขาอีกมากมาย วันนี้จะมีส่วนหนึ่งของประสบการณ์เขาเน้นย้ำนะครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเพียงแค่นิดเดียวเอง พี่ป๊อปของเรามาอยู่แล้วละครับ เจ้าของเพจเราจะเป็น ยู เอ็น Police ผู้ติดตามตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่ป๊อป
ตอนนี้ผู้ติดตามก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนครับ เดี๋ยวถ้าได้ออก อ่า โซเชียลมีเดียของพี่อาร์ตอาจจะถึง สองหมื่น
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้พี่ป๊อปแนะนำตัวก่อนว่าพี่ป๊อปเป็นใครอะไรยังไงเชิญพี่ป๊อปแนะนำตัวเลยครับ
Wow.
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทจารุวัฒน์ใจสุบรรณนะครับ ก็ตำแหน่งปัจจุบันก็เป็นสารวัตรสอบสวนครับ ห้องหัวหน้าห้องคดีอยู่สภ.เมืองเชียงใหม่ครับ เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นเดียวกับพี่อาร์ตครับ อ่า ผ่านภารกิจของ ยู เอ็น สอง ภารกิจครับ อยู่ที่มินิสตาที่ประเทศเฮติ แล้วก็ที่ภารกิจ อ่า อันมิสที่ประเทศซูดานใต้ครับ รวมระยะเวลาประมาณ สอง ปี เก้า เดือนครับ ที่อยู่ใน ยู เอ็น Mission ครับ
ว้าว ภารกิจทั้งเฮติและซูดาน มันเป็นยังไงเนาะภารกิจที่ว่าเนี้ย ยู เอ็น Mission คืออะไร ภารกิจตำรวจ ยู เอ็น คืออะไร มันโอ้น่าสนใจมากครับ พี่ป๊อปช่วยอธิบายได้ไหมครับว่าทำไมมันต้องมีกลไกนี้
คือง่ายๆครับของสหประชาชาติเนี่ยหรือเราจะรู้จักว่า ยู เอ็น ยู เอ็น เนี่ยถือว่าเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งครับในโลกใบนี้ที่คอยรักษาสันติภาพนะครับคอยเป็นหนึ่งในกลไกที่จะหยุดความรุนแรงในรูปแบบต่างๆนะครับเช่นเดียวกันครับประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่เป็นสมาชิกของสหประชาชาติดังนั้นการที่ประเทศไทยจะต้องส่งทั้งบุคลากรส่งเงินสนับสนุนไปยังภารกิจต่างๆของสหประชาชาติเป็นเรื่องจำเป็นครับการที่ตำรวจไทยหลายๆท่านครับหลายร้อยท่านตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปภารกิจสหประชาชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งของการสนับสนุนของทางประเทศไทยที่มีให้กับสหประชาชาติครับ
เป็นกลไกระดับโลกเนาะที่ช่วยประเทศสมาชิกตามหลักการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังใช่ไหมครับ
ครับ
สำหรับบางประเทศที่เขาไม่มี capacity ที่ไม่สามารถจัดการปัญหาภายในประเทศเขาได้เองแล้ว โลกเราเนี้ยยังมีหน่วยงานที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ
ก็ถ้าจะยกตัวอย่างอ่าภารกิจที่ ยู เอ็น สำเร็จนะครับเป็นรูปธรรมก็ยกตัวอย่าง mission ที่สองผมแล้วกันนะครับที่ประเทศซูดานใต้นะครับหรือว่า South Sudan เนี่ยด้วยโครงสร้างทางสังคมของประเทศซูดานใต้เนี่ยมันคล้ายคลึงนะครับใช้คำว่าคล้ายคลึงกับประเทศรวันดานะครับอ่าเหตุการณ์ Genocide เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับที่ประเทศรวันดานะครับก็ได้ฆ่าผู้บริสุทธิ์นะครับจำนวนมากมายนะครับดังนั้น ยู เอ็น เนี่ยเขาเลยสร้างกลไกนะครับเขาเรียกว่าตอนนั้นน่ะ ยู เอ็น ล้มเหลวจากการที่ไม่สามารถจะปกป้องผู้บริสุทธิ์ได้นะครับกลไกที่ว่าเนี่ยเขาก็เรียกว่า พี โอ ซี Site นะครับหรือว่า Protection of Civilian Site ซูดานใต้ก็เช่นเดียวกันครับดังนั้น ยู เอ็น น่ะส่งกำลังเข้ามาเพื่อนะครับเพื่อจะต้องการกีดขวางหรือว่ายุติเหตุการณ์ดังกล่าวเนื่องจากว่าเขาวิเคราะห์แล้วว่าแนวโน้มที่จะเกิดเหตุการณ์ Genocide เกิดขึ้นในประเทศซูดานใต้เนี่ยมันเป็นไปได้สูงนะครับเนื่องจากมีความขัดแย้งทางเผ่าพันธุ์ต่างๆนานาครับ ยู เอ็น ก็เข้ามา พยายามจะยุติเหตุการณ์ตรงนี้ โดยมีเมื่อ เมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ มี อ่า มี อ่า conflict ของระหว่างชนเผ่านะครับ ก็มีการจัดตั้ง เอ่อ พี โอ ซี Site เกิดขึ้นนะครับ ทำให้ผู้บริสุทธิ์จำนวนหลายแสนคนเนี่ย ก็คือหลั่งไหลเข้ามาอยู่ภายใต้อาณัติของ ยู เอ็น ครับ ก็คือมาอยู่ภายใต้การดูแลของ ยู เอ็น ทำให้ลดการบาดเจ็บและความล้มตายเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จ แต่เป็นอย่างที่บอกนะ มันเป็นการโมเดลที่เขาเรียนรู้จากความล้มเหลวของเขามาว่า ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยช่วยคนมาได้ยังไง แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกันเกิดขึ้นอีกเนี่ย เขาจะต้องทำยังไง แล้วมันก็ทำสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะครับ อ่า ซูดานใต้เท่าที่ผมทราบข่าวจากทางเพื่อนในภารกิจใน mission มาเนี่ย ก็อยู่ในช่วงของเปลี่ยนผ่านแล้วครับ ก็จะเป็นเรื่องของใกล้เกี่ยวกับการเลือกตั้งต่างๆนานาแล้ว อ่า กำลังพลต่างๆก็ downsizing มาเยอะแล้ว ก็จะเป็นเรื่องของโหมดของการเลือกตั้งแล้ว ก็น่าจะเหมือนคืนอำนาจอธิปไตยเต็ม เต็มๆเนี่ยให้กับประเทศต้นทางครับ
แสดงว่ามีคนนับล้านที่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกับองค์กรระหว่างประเทศหน่วยงานระดับโลกพวกนี้ โอ้ ว้าว เยี่ยมครับ ยังไงครับ ตำรวจไทยสักคนหนึ่งที่จะไปร่วมภารกิจกองกำลังรักษาสันติภาพอะไรพวกนี้ได้ ขั้นตอนมันเป็นยังไง เขาไปสู่การทำงานณตรงนั้นได้อย่างไร วันนี้เรามี ยู เอ็น Police ตัวเป็นๆมานั่งข้างๆผมแล้ว เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟัง
คุณสมบัติคร่าวๆของตำรวจไทยนะครับที่สามารถจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ ยู เอ็น Mission ได้นะครับ หนึ่ง อายุราชการ ห้า ปีขึ้นไปนะครับ ปะ อ่า สอง ก็คือมีความประพฤติเรียบร้อย ไม่ถูกต้องคดีอาญา ไม่ถูกต้องคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ สาม ก็มีคะแนน โทอิค ห้าร้อย คะแนนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เมื่อสมัครตามขั้นตอนของกองการต่างประเทศ หรือว่าเรียกว่า ตทของเราเนี่ย ก็มีเจ้าที่ ยู เอ็น บินมาสอบ สอบภาษาอังกฤษนะครับ ขับรถยิงปืน คราวนี้เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วก็ขึ้นทะเบียนไว้ หรือเขาที่เรียกว่าขึ้น waiting list ไว้ สอง ปีครับ ระหว่างนั้นก็รอและรอให้ ยู เอ็น เขาเรียกตัวเราไปทำงานครับ ประมาณนี้สั้นๆ ก็สุดท้ายก็จะออก เขาเรียกว่าออก อ่า deployment order คุณจะไปต้องทำงานที่ไหน ระยะเวลาเท่าไหร่ ตรงนี้ครับก็เป็นเอกสารชิ้นสุดท้ายก่อนที่เขาจะจองตั๋วเครื่องบินไปกลับไว้ให้เลย เดินทางฟรีไปยัง ยู เอ็น Mission พร้อมกับ อ่า สิทธิในการส่งของน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลผ่าน ดี เอช แอล ไปยัง Mission Area ครับ แล้วก็สวัสดิการอื่นๆอีกมากมายที่จะได้ในระหว่างที่ทำงาน ยู เอ็น นั้นก็เป็นที่เรื่องน่าสนใจมากๆครับ
ว้าว โอ้ informative มากเลย มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะแยะเลย สำหรับคนที่สนใจอยากจะอยากจะไปร่วมภารกิจของ ยู เอ็น ในเพจของพี่ป๊อปก็จะมีรายละเอียดพวกนี้ เทคนิคการเตรียมตัว เทคนิคการสอบในแต่ละขั้นตอนนะไปติดตามกันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของภารกิจของพี่ป๊อปในการไป mission ของสหประชาชาติที่แรกที่ไหนครับ
สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ ผมมีโอกาสได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ประเทศเฮตินะครับ ภารกิจ มินิสตา นะครับ ที่ตั้งอยู่ อ่า ทะเลแคริบเบียนนะครับ ตอนนี้ที่เฮติถ้าใครดูข่าวล่าสุดก็ยังมีปัญหาอยู่ อ่า เหมือนประธานาธิบดีจะเดินทางกลับประเทศไม่ได้นะครับ มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้น เฮติเป็นประเทศที่แชร์พื้นที่กับประเทศโดมินิกันนะครับ แต่ทั้งสองประเทศนี้เนี่ยมันมีความต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับ Dominican Republic เนี่ยเขาเป็นประเทศที่ใช้ภาษาสเปน เนื่องจากเป็นอาณานิคมของสเปน แต่ว่าเฮติเนี่ยเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ก็จะใช้เป็นภาษาฝรั่งเศส ดังนั้น สอง ประเทศซึ่งอยู่บนเกาะเดียวกันน่ะมันมีความแตกต่างกันนะครับ เพียงแค่ก้าวข้ามไปประเทศใดประเทศหนึ่ง จะเห็นความแตกต่างอยู่สุดขั้ว ผู้คน สีผิว เศรษฐกิจ มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับ ก็เป็นประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลัก
เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม แค่นี้ก็หินแล้ว ความท้าทายสิ่งที่พี่ป๊อปเผชิญในภารกิจเฮติมีอะไรบ้างครับ แล้วเราชนะมายังไง
ในเรื่องของความท้าทายที่เราประสบพบเจอก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าด้วยความที่ประเทศเฮติเนี่ย ตอนที่ผมไปอะ สองพันสิบสาม นะครับ สอง พ.ศ. สองพันสิบสาม ขอย้อนกลับไปว่าตำรวจไทยชุดแรกที่ไปอะ สองพันสิบ นะครับ หลังจากที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ผู้คนไร้บ้านหลายแสนคนนะครับ ต้องสูญเสียบ้านไป ผมก็เป็นตำรวจไทยชุดที่ สอง ที่ไปนะครับ ชุดนั้นก็เป็นเรื่องช่วยของการฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูเรื่องของ อ่า ทางกายภาพต่าง ๆ นะครับ บ้านเรือนเขา แล้วก็ฟื้นฟูเรื่องของ อ่า ระบบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของระบบยุติธรรมต่าง ๆ นะครับ ไปช่วยเหลือตำรวจท้องถิ่น ไปช่วยเขาบริหารงาน อ่า ช่วงของผู้อพยพไร้บ้านเนี่ย เขาขาดแคลนตำรวจนะครับ เราก็ไปทำหน้าที่เคียงข้างนะครับ เคียงบ่าเคียงไหล่กับตำรวจท้องถิ่น ทำทุกอย่างเหมือนตำรวจไทยนะครับ เพียงแต่ว่าเราไปทำหน้าที่เป็นตำรวจ ยู เอ็น นะครับ อ่า แขนข้างหนึ่งเราติดอาร์ม ยู เอ็น แต่แขนอีกข้างหนึ่งเราก็ติดธงไทยนะครับ ดังนั้นก็คือว่าทำทุกหน้าที่ที่ตำรวจไทยได้ทำบนพื้นที่ประเทศของเฮติ สิ่งที่เป็นอุปสรรคที่ผมประสบพบเจอเลยนะครับ คือตอนที่เราสอบไป ยู เอ็น Mission ช่วงแรก ๆ เนี่ย เราสอบภาษาอังกฤษไป เราก็ โอ้โฮ เราก็มั่นใจว่าเราอะ เฮ้ย ได้แล้ว ผ่านแล้ว เก่งแล้ว แต่พอไปถึง Mission ปุ๊บ สิ่งที่เจอก็คือเขาเป็น French speaker เป็นประเทศที่คนใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลัก การที่เราเป็นตำรวจ ยู เอ็น แต่เราเป็น English speaker ไป มันก็ดูเหมือนกับว่าเราก็คล้ายกับเป็นพลเมืองชั้น สอง ของตำรวจ ยู เอ็น เพราะว่าตำรวจท้องถิ่นใช้ภาษาฝรั่งเศสกับภาษา Creole เป็นภาษาท้องถิ่น เป็นภาษาที่เป็นภาษาทาสที่เขาใช้หลบเจ้าของอาณานิคม มีพื้นฐานทางภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าเป็นการเล่นคำเล็ก ๆ น้อย ๆ ใช่ ดังนั้นสิ่งที่ทำให้เป็นอุป อุปสรรค ก็คือเรื่องภาษา ภาษาฝรั่งเศสถึงแม้ผมจะมีพื้นอยู่ไม่มากนะครับ มีพื้นอยู่ไม่มาก แต่ว่าด้วยความที่ภาวะกดดัน พอเราพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ เพื่อนตำรวจชาติอื่นก็จะใช้เรา เฮ้ย ยูไปขับรถ ยูไปตรวจห้องขัง เราก็ใบ้กิน เพราะว่าล่าม บางทีล่ามก็ไม่มี ถามว่ามันลำบากไหม มันลำบากครับ คือถึงแม้ว่าเราจะเป็นตำรวจ ยู เอ็น เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อ เมื่อเราไม่ได้ภาษาเนี่ย ภาษามันคือสิ่งที่ใช้ในการสื่อสารถูกต้องไหมครับ ดังนั้นผมก็ มันก็เหมือนถูก ถูกดูถูกตลอด ตลอดเวลาว่า เฮ้ย ทำไมตำรวจ คุณ คุณเป็นตำรวจ ยู เอ็น แต่คุณพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ เอาจริง ๆ มันก็มีวันที่แบบ <tsk> มันไม่ไหว มัน อ เด็กอายุ ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ด ความกดดันมันสูง เพื่อนร่วมงานอายุ สี่ห้าสิบ เราเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยใช้ภา ส ภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ ต้องขับรถ ต้องทำอะไรที่แบบคนอื่นไม่อยากทำ จนวันหนึ่งมันก็รู้สึกว่า จะเอาไงต่อชีวิต ยู เอ็น หมายถึงว่าเราจะสู้ไหม สู้หมายถึงว่าอยากจะพัฒนาตัวเองไหม หรือว่าเราจะเป็นลูกกระจ๊อกเขาไป ลูกกระจ๊อก โอเค เขาใช้อะไรก็ทำ เพราะว่าเรา ฟ พูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ ผมก็ขอเลือกทางแรก เพราะว่าเรามาถึงจุดที่มันไม่มีอะไรต่ำกว่านี้อีกแล้ว ผมก็เลยเริ่มฝึกภาษาฝรั่งเศสจากการฝึกกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นตำรวจท้องถิ่น ที่เขาก็จะดีกับเรา เขาก็ฝึกเหมือนเขียนกอไก่ครับ กอไก่ ขอไข่ คอขวด เขียนวันละ เขียนล ลงในกระดาษ ฝึกไปฝึกมาแล้วฝึกทุกวันครับ นั่งเขียน นั่งจดศัพท์ นั่งฝึก ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สาม เดือน ใช่ หรือหลักการฝึกภาษาทั่วไป สาม เดือน ฝึกมันทุกวัน ฝึกศัพท์ง่าย ๆ จน สาม เดือน เราสามารถพอฟังได้ เราสื่อสารได้ ชมเขาได้ ขับรถดี ถามซื้อของได้ นู่นนี่ได้ ใช่ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนว่า ถ้าตอนนั้นผมตัดสินใจว่าผมไม่สู้ ผมก็แบบ ผมก็จะแบบใน mission เนี่ย ผมก็จะเป็นเด็กขับรถตลอด แล้วผมจะ ชีวิตผมก็จะแบบห่อเหี่ยว จนจาก สาม เดือนนั้นต่อมาผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยาก เพียงแต่ว่าเรากล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone ว่าจาก English speaker มาเป็น French speaker ในระยะเวลาที่มันจำกัดแค่ สาม เดือน เราก็ทำมันได้ ใช่ ก็เป็นอุปสรรคแรกที่ ที่เจอ ต่ออุปสรรคที่ สอง เลยแล้วกันครับ เมื่อภาษามันโอเค มันพอได้แล้ว อุปสรรคที่ สอง เรื่องของ Culture Shock ดีกว่า เพราะว่าการที่เราอยู่เป็นตำรวจไทยทั้งชีวิตมา ตอนนั้นก็ หกเจ็ด ปีแล้ว เราไม่เคยทำงานกับตำรวจชาติอื่น เราไม่เคย ท ต้องมาจับกุม หรือว่าควบคุมตัวประชากรของชาติอื่น ภาษา สีผิว มันก็ยาก จริง ๆ แล้วตัวของคนเฮติจริง ๆ เนี่ย ตามประวัติศาสตร์ที่ผมสอบถามทางเพื่อนตำรวจชาติอื่นมาเนี่ย คือเขาเป็นกลุ่มทาสที่อพยพมาจากฝั่งแอฟริกาตะวันตก สมัยที่มันมีตั้งแต่สงครามการที่มีการค้าทาสและมีการปลูกฝ้ายเนาะ อ่า ค้าฝ้ายที่อเมริกงอเมริกา มัน คนเฮติก็เป็นกลุ่มหนึ่งของอดีตทาสที่มาจากฝั่งแอฟริกาตะวันตก ดังนั้นสิ่งที่เขาเอาติดตัวมาด้วย นอกจาก เอ่อ ภาษาที่เขาใช้ เขาก็ยังมีความเชื่อแบบ Voodoo ก็คือเสกหนังควายเข้าท้อง กฎหมายแม่มด มันก็เป็นความแตกต่าง เช่น ผมก็ไม่เคยเจอการที่ เอ่อ ชาวบ้านเขาจับตัวของคนร้ายไว้ แล้วก็ตอนนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ มีรับแจ้งเหตุว่า คนร้ายลักของในหมู่บ้าน เราตำรวจ ยู เอ็น กับตำรวจสาย ตำรวจท้องถิ่นก็รีบไป ก็รีบขับรถไป ปรากฏว่าไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บ สิ่งที่ผมเห็นเลย จำภาพเลยว่า เขาบอกว่า "คุณมาช้าไปแล้ว" ผมอะ ผมก็บอกว่า "เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น?" เราก็งงว่ามันมาช้ายังไง ก็ ก็เห็นคน คนร้ายถูกจับตัวอยู่ แต่พอเราเห็นลาง ๆ แล้วว่า เฮ้ย ทำไม ฝ่ามือเขาหายไป มือขวาเขาหายไปข้างหนึ่ง เหลือแค่ประมาณข้อมือ อา ฝ่ามือหายไป แล้วก็จะเห็นเป็นขาว ๆ ส่วนกระดูกอะขาว ๆ มันคือ ส ง่าย ๆ คือถูกตัดมือไปแล้ว ก็คือมันเป็นลักษณะของ เหมือนเป็นกฎหมู่บ้านเนาะ คนไหนขโมย ก็ต้องถูกตัดมือ เหมือนเรื่องจะจบ เราจับคนร้ายได้ คนร้ายถูกตัดมือ แต่เมื่อ ส ต คนร้ายจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คนร้ายก็ท่ง ต้องถูกควบคุมตัวกับเรา ต้องมาอยู่ในการ อ่า ควบคุมตัวของตำรวจท้องถิ่นและตำรวจ ยู เอ็น โพ เราเป็นเหมือนพี่เลี้ยง พวกผมอยู่ ตำรวจ ยู เอ็น โพ ต้องทำหน้าที่ในการรับส่งคนร้ายไปล้างแผลที่โรงพยาบาลทุก ๆ วัน อย่างที่บอกตอนแรก คนในท้องถิ่นเขารู้เลยว่า ถ้าคนไหนมือขาด คนนั้นน่ะคือคนรักของคนขโมย ทุก ๆ ครั้งที่เราเอาตัวคนร้ายไปทำการล้างแผลที่โรงบาล สายตาหลายสิบคู่ที่เขาจ้องมองคนร้ายอยู่ ก็แทบจะ อื้อฮือ มันยังไง มันจะกลืนเลือดกลืนเนื้อมันให้ได้อะ เราก็ต้องดูแลความปลอดภัยของคนร้ายในฐานะที่เขาเป็นผู้ป่วย อีกในด้านหนึ่งเราก็ต้องดูแลความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทีมเรา เพราะว่าถ้ามันอาจจะมีการชาร์จตัว อาจจะมีการรุมทำร้ายคนร้ายอีก ใช่ เจ็ด วันที่ต้องทนทุกข์ทรมานในการระแวงว่า ชาวบ้านพลเมืองดีเนี่ยจะมารุมตีนเราเมื่อไหร่ จะมาแทงคนร้ายตายเมื่อไหร่ ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้รู้ว่า ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด มันไม่มี มันไม่มีตำรวจคนไหนที่จะสามารถดีลได้ทุกสถานการณ์ แต่จะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่ว่าเราจะได้เรียนรู้ว่า เราจะสามารถปรับเอา ความเป็นตำรวจเราในประเทศไทยเนี่ยมาปรับใช้ มาจัดการสถานการณ์ที่มันมีความ complex มาก ๆ ได้อย่างไรครับ
ว้าว เป็นไงครับ จากกำเมือง speaker มาสู่ English speaker ก็ไม่ธรรมดาแล้ว ถือว่าปีนเขามาทุกลูกแล้ว มาถึงยอดเขาเจอเขาลูกใหม่เรื่อยๆ จะต้องไปเป็น French speaker อีก ไม่ยอมแพ้ไปเอามาหน้างานเลย สาม เดือน สี่ เดือนก็พูดแบบใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็เอา ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ลัทธิหมอผีอะไรก็ไม่รู้อีก ประสบการณ์อิหยังวะอะไรหน้างานอีกเยอะแยะ มันก็เป็นทักษะที่เป็น problem solving เนาะ ต้องไปแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่มีความ dynamic มีความเปลี่ยนแปลง มีความท้าทายตลอด โดยเฉพาะในฐานะที่เราแบกธงชาติไปด้วย เรา represent นอกจากจะเป็นในนามของหน่วยงานระหว่างประเทศแล้ว เรายังเป็นตัวแทนของประเทศอีก ไปทำงานในนามทีมชาติด้วย เอาศักดิ์ศรีตำรวจไทยไปใช้ที่เฮติด้วย แต่เขาก็ทำออกมาได้อย่าง smooth นะครับ เรียบร้อยดี แล้วมันมีเรื่องอื่นๆที่มัน hardcore ไหมครับ
เหตุการณ์ที่อยากจะเล่าในครั้งนี้ก็ไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อน เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะมีความอันตรายกับตัวของเราเองในตอนนั้น เพราะว่าตอนที่ผมอยู่ อยู่ที่เฮติเนี่ยมันเป็นประเทศหมู่เกาะนะครับ อ่า เมืองแรกที่ผมไปอยู่เนี่ยมันชื่อว่าเมืองมิราควน เดี๋ยวพี่อาร์ตอาจจะขึ้นแผนที่นะ มิราควนเนี่ยมันอยู่ใน Nippes Department มันอยู่ห่างจากเมืองหลวง Port-au-Prince เนี่ยประมาณสัก สาม ชั่วโมงในการขับรถ ตอนนั้นน่ะผมได้รับคำสั่งเขาออกเป็น เอ่อ Redeployment Order ก็คือคำสั่งย้ายว่าหมุนแล้ว หมุนว่าต้องกลับมาอยู่ในเมืองหลวง จำได้วันนั้นน่ะเก็บของกับพี่ที่ตำรวจไทยอีกท่านหนึ่งนะครับ อ่า เก็บของเสร็จแล้วก็รถ ยู เอ็น เนี่ยพร้อม โอเค เพื่อนจะมาส่งที่เมืองหลวงแล้ว เก็บของใส่กระเป๋า แต่พอเราเช็กแล้วเขาบอกว่า อ่า เวลาจะก่อนออกเดินทางเนี่ยต้องเช็กพวก Security Check กับทางของทางห้องศูนย์วิทยุก่อน เขาบอกวันเนี้ยเนี่ยมันมี alert เตือนว่ามีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้น เราก็งงว่า เฮ้ย เมืองที่เราเคยอยู่เนี่ยมันไม่น่ามีอะไรนะ มันเป็นเมืองชายทะเลเล็ก ๆ แต่ผมก็สังหรณ์ใจแล้วว่า ก็เหลือบลงไปดูหน้าถนนน่ะ หน้าที่พักเราเป็นถนนแบบอารมณ์ประจำอำเภอก็ผ่านไป มีการตั้ง checkpoint เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ checkpoint นั้นน่ะมันเป็น checkpoint ของชาวบ้าน ชาวบ้านทำเป็น illegal checkpoint ด่านเถื่อน เถื่อนมากเลยเห็นแบบ ด่านเถื่อนคือหมายความว่า สมมุติว่าผมทำ checkpoint อยู่ เพื่อนอาร์ตขับรถมอไซค์มา ผมบอก "อาร์ต คุณลงรถก่อน you ถ้าคุณขึ้นในเมืองคุณต้องนั่งมอไซค์ในเครือของฉัน" ใช่ ตอนนั้นคือมันเกิดลักษณะมันคล้าย ๆ Failed State ครับ แต่มันเป็น Failed State ในพื้นที่เฉพาะเมือง ก็คือ อ่า ระบบยุติธรรมมันล้มเหลว ดังนั้นก็คือตำรวจอะในตอนนั้นน่ะเขาก็ไม่รับความยอมรับจากชาวบ้าน ชาวบ้านเลยตั้งดงตั้งด่าน มันเป็นเรื่องของคอร์รัปชัน เอ่อ ชาวบ้านตั้งด่าน มีการเผายาง มี อ ตั้งด่าน แล้วก็บีบให้คนน่ะลงจากรถมอไซค์ เพื่อให้มาใช้มอไซค์วินเถื่อนของตัวเอง เพื่อเข้าในเมือง ใช่ แล้วมีการขว้างฮงขว้างหิน ตอนนั้นก็คือกว่าจะออกมาได้ ก็ต้อง ต้องรีบเคลียร์สถานการณ์ แล้วก็ต้องรีบ Evac ตัวออกมา เพราะว่าเราอะต้องไปทำงานเมืองหลวงแล้ว อันนี้เป็นเหตุการณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ ว่า ต่างบ้านต่างเมืองครับ ถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าเราแน่แค่ไหน เราเก่งแค่ไหน แต่ว่าบางสิ่งที่เราไม่รู้ บางเรื่องของความ คอน conflict ของชาวบ้านกับตำรวจท้องถิ่นเนี่ย มันลึกเกินกว่าที่เราจะเข้าใจภายในระยะเวลาอันสั้น บางอย่างเหมือนวันนี้ไม่มีอะไร แต่วันนี้จู่ ๆ ก็มี checkpoint ออกมา ใช่ ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สอนให้ สอนให้ผมรู้เลยว่า จริง ๆ แล้วน่ะเหตุการณ์มัน มันเกิดขึ้นได้หมดแหละ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะควบคุมมันยังไง ไม่มีใครเก่งทุกอย่าง และไม่มีใครที่จะไม่พร้อมจะเรียนรู้ ดังนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้เลยว่า เฮ้ย ถึงแม้ว่าชาวบ้านตั้ง checkpoint อะ แต่มัน มันเป็นลางบอกเหตุนะ ตำรวจหายไปไหน วันนั้นไม่มีตำรวจเลย ตำรวจก็คือ disappear ไปเลย แต่ชาวบ้านก็ทำที่โบกรถ อ่า เก็บตังค์ เก็บตังค์ขึ้นบินเถื่อน อะไรเงี้ย ผมยังมีวิดีโออยู่เลย ไม่รู้จะเก็บอะไร แต่มีวิดีโอถ่ายไว้ แล้วมันก็มีเสียงปืนเป็นระยะ ๆ เนาะ ก็ถือว่าค่อน ค่อนข้างโหดครับ แล้วเป็นประเทศที่มีเรื่องของลักทรัพย์เยอะ ใช่ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น mission แรกซึ่งแบบเบา ๆ ตอนนั้นผมก็คิด ตอนแรกผมก็คิดว่าหนักเลย โอ้ เฮติว่าหนักแล้ว หนัก
พอเจอ illegal checkpoint เจอด่านเถื่อน เจอการก่อจลาจล แล้วทำไงครับ เราเอาตัวรอดยังไงจากสถานการณ์นั้นครับ
ใจแรกน่ะเราก็อยากจะ เฮ้ย ฝ่าไปเลยไหม โอ้โฮ ดูหนังเยอะ ฝ่าตำรวจ ยู เอ็น คุยกับเพื่อนแล้วบอก "ยู ใจเย็น ๆ มันไม่ใช่ในหนัง Illegal checkpoint อาจจะไม่เห็นมีอาวุธ แต่อาวุธเถื่อนเขาก็มี แล้วเขาก็มีมงมีมีด แล้วเขาก็เผายางเป็นเรื่องปกติ" เขาก็ ตอนนั้นน่ะเราก็รอให้มันความ สถานการณ์ความตึงเครียดมันลดลง ทุกอย่างมันดูคลี่คลายแล้ว แล้วก็เหมือนตอนนั้น ก็คือเราก็แจ้งพวก เอฟ พี ยู ก็คือเป็น เขาเรียกว่า Formed Police Unit ของ ยู เอ็น เนาะ เข้ามาช่วยแจ้งตำรวจท้องถิ่นเข้ามา ก็พอมีรถ ยู เอ็น วิ่งผ่านปรากฏกายเข้ามา ความตึงเครียดก็เลยเบาลง แล้วก็จังหวะที่ทุกอย่างเบาลง ทางหัวหน้าทีมเขา ทางหัวหน้าทีมที่เป็นทีม site ก็บอกว่า "เฮ้ย คุณสามารถ depart ออกได้แล้ว" อ่า แล้วก็ ก็บึ่งรถ เพื่อนก็บึ่งรถวิ่งยาว ๆ เลย ปื๊ด ให้พ้นจากเขตนั้นไปก่อน แล้วก็ขับออกผ่านเมืองไป ใช่ ก็ ก็ถือว่าก็มีสติไม่ได้ห้าวหาญจะขับรถ บุก บุกป่าฝ่าดง ก็คือรอให้เขาเย็นลงนิดหนึ่ง ถ้าผมตัดสินใจว่า กูจะออกแล้ว กูจะไปวันนั้นแล้ว พี่ไปกันเถอะ น่าจะไม่มีผมนั่งคุยอยู่วันนี้ ผมน่าจะโดนสอย ถึงแม้ผมจะมีปืน แต่ว่าการใช้ปืนมันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะใช้ใน ใน mission area ที่มันเกิดเหตุขึ้นมาจริง ๆ มันต้อง โอ้โฮ ขั้นตอนมันหลายอย่างมาก
ไม่ธรรมดานะครับ จากการที่อยู่ดีถนนไม่มีคนเลย พายุมรสุมลมพัดไปพัดมากลายเป็นนิ่งสนิทเนี่ยมันแสดงว่าพายุใหญ่มันจะมาแล้ว driving force หรือสิ่งบอกเหตุปัจจัยขับต่างๆ ถ้าเราไม่ตีความพวกสัญญาณพวกนี้ให้ออกเนี่ยอันตรายมากข้อมูลข่าวสารในการทำงานก็ยังจำเป็นอยู่ในทุกพื้นที่นะแล้วเราก็ตีความข้อมูลข่าวสารนั้นเพื่อแสวงข้อตกลงใจตัดสินใจที่เราจะไปหรือยังไม่ไปจะ wait and see หรือจะ
อืม
ตัดสินใจทำอย่างไรต่อให้เหมาะสมกับจังหวะข้อมูลข่าวสารนั้น แล้วซึ่งพี่ป๊อปก็ทำออกมาได้ดี ก็ยังรอดมานั่งคุยกันทุกวันนี้ได้ โหดมากๆ อันนี้คือโหดสุดแล้วใช่ไหมครับสำหรับเฮติ
เฮติก็เหตุการณ์ก็ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนจะโหด เราก็ โอ้โฮ ผ่านเฮติมาแล้ว มันน่าจะหนักสุดแล้ว แต่เมื่อไป mission ที่ สอง mission แรกก็จะกลายเป็นแบบว่าเป็นเบบี๋ไปเลย โอ้โฮ เบาไปเลย mission นี้กลายเป็นแบบเด็กอนุบาลครับ mission แรกคืออนุบาล สาม ดีกว่า ประมาณอนุบาล สาม mission ที่ สอง นี่ก็เป็นระดับ โอ้โฮ มหาลัยแล้ว
มีโหดกว่าเฮติอีกเหรอ อันนั้นคือ failed state นะ อยู่ดีๆแผ่นดินไหวแฟมคนตายเป็นแสน คนไร้บ้านเป็นล้าน คนจลาจลแย่งชิงทรัพยากรกัน แล้วพี่ป๊อปไปหลังจากเหตุการณ์นั้นหลัก สองสาม ปีเอง แล้วไปเป็นชุดที่สองอ่ะ เชื่อว่าสถานการณ์มันยัง unstable อยู่เยอะมากอ่ะ โคตรโหดแล้วนะ นั่นคือแบบว่านรกบนดินแล้วนะ เรามาฟังกันนะครับว่ามันจะมีอะไรสุดจัดกว่านั้นอีก